ย่าดาวสะใภ้นอร์เวย์มาจ้า ที่ย่าดาวเห็นมานี่จ้ะโอ้โหไปทว่าเซฟพอแดนนะเปิดออกพังกั้งพี่น้องเอ้ยคักไหมจ้ะโอ้ยแตกแตกแตกเฮ้ยอยู่ไกลกว่าไม่จะจะเห็นที่ก็ต้องลบอยู่นี่จ้ะเพราะเฮ็ดไม่มากเก่งกวางกินเรื่องฝรั่งเก็บเรื่องฝรั่งก็ก็เก็บเอาแต่ดอกนั่นดอกจ้ะเดี๋ยวให้คุณปู่นั่งตัดดินอีกจ้ะเป็นแต่ยาคือเก่าแต่ไม่เป็นไรดอกเดี๋ยวปู่นั่งแล้วพี่น้องเฮ็ดผึ่งขาลายดอกนึงงามๆจ้ะแต่ไม่มีหมูเนาะดอกงามอยู่จ้ะไม่เอาดีกว่าจ้ะเพราะว่ามันหนักแล้วมาทางไกลด้วยจ้ะเด้อปีนี้หายากมากเฮ็ดตัวนี้จ้ะใครเห็นก็ชอบของชอบคนไทยเราจ้ะสวัสดีจ้าพี่น้องพบกับย่าดาวจากช่องย่าดาวสะใภ้นอร์เวย์วิถีชีวิตบ้านๆหาอยู่หากินในต่างแดนวันนี้กับชวนพี่พาน้องมาเก็บเห็ดคือเก่าจ้าเห็นแวบๆมาฝนตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยหาเห็ดในวันฝนตกอีกแล้วจ้ะฝนก็ลงเม็ดเล็กเลยโอ้ขึ้นป่าเลยฝนตกเอาสักสำนี่ไม่เอาก็ไม่ได้จ้ะไปเห็นนี่ลึกๆจ้ะถูกหมดแล้วสี่ดอกสี่ดอกจ้าปูเดินมาแล้วเล็ดมันปูด้วยจ้ะเด้อเก็บเห็ดมันปูนอร์เวย์จ้ะให้ปูนั่งตัดดินอันที่อยากเก็บมาแล้วจ้ะให้ปูตัดดินเห็ดยาดาวก็มาเก็บตรงนี้ดอกไม่ใหญ่แต่ก็ได้จ้าแต่เห็นแวบๆให้ปูนั่นเห็ดแล้วโอ้นี่ดอกน้อยดอกน้อยจ้ะแต่ก็เอาคือเก่าเนาะแล้วก็ดอกใหญ่ไปเราก็ดอกน้อยใหญ่ไม่ทันกันเนาะลอยก็เอาไปจ้ะโอ้นี่ดอกใหญ่จ้ะดอกน้อยพี่เลยอันนี้ไปปูตัดตีนกันดาดาวที่ได้เดินต่อจ้ะในตะกร้าอีกดอกนึงดอกนี้พี่น้องสุกคักจ้ะโอ้สองดอกนู่นน่ะสุกคักสุกแน่ จ้ะ ตะกร้ากับหอยสอก งามนะจ๊ะเนาะ นี่ถ้าเหลือตาก็มันก็ดอกงามเนี่ยจ้ะ งามคัก สวยจ้ะ นี่ก็ สองดอกจ้ะ แวบๆเข้ามาโอ้นี่แวบเข้าไปหลายดอกขั้นสามดอกจ้ะพี่น้อง จ้ะ แวบเข้ามาลึกๆนี่ สามดอก เป็นสี่ดอกทั้งเมื่อกี้เนาะ เหลือตาเขาเด้อจ้ะเด้อ คุณมันหาหลายพูด เฮ็ดก็ได้ แต่ว่าคนหา จ้ะเราเห็นแวบๆเอ๊ะ ดอกนึง เออสองดอกมันจะ ก็อยู่ไกล แตก แตกจ้อย ดอกนี้ใหญ่อยู่จ้ะเห็ดมันปูดอกนี้ นี่จ้ะ วันนี้ก็ฝนตกอีกคือเก่าพี่น้อง อย่าละออกบ้านมาก็ฝนตกจ้อย เลยเก็บเห็ดได้ดอกเดียวฝนตกใส่ นี่จ้ะ จ้ะ ใต้ดินลึกๆใต้หญ้าใต้ดิน ดอกนึง โอ้ยดอกน้อยคัก จ้ะพี่น้องปูนั่งตรงนี้พอดีเลย จ้ะ โอ้นี่นี่ไม่จะบ้า
Mye plutselig.
Ikke mye men feil. Heldigvis. Du sitter og passer på takk, tusen takk. แต่แฟมเซ็กซ์ติ๊กแต่ บอกคุณปู่เธอนั่งเฝ้าขอบคุณหลายๆนั่งเฝ้าเฮ็ดไปให้ เฮ็ด คนหามันหลายเนาะ โอ้แตกแตกแตกพี่น้องเอ้ย จ้ะ ปู่นั่ง <laughs> เสียฮัลโหลหน่อย
Hallo.
จ้ะ นั่งเฝ้าเฮ็ดยังไง มันหายากก็เฮ็ดปีนี้ พี่น้อง เดินปู่ก็นั่งอยู่เหมือนเดิมจ้ะ ปู่นั่งตรงนั้นเหมือนเดิมเฮ็ดก็อยู่นี่จ้ะ โอ้ยปู่นั่งเฝ้าตรงไหนเฮ็ดเฮ็ดตรงนั้น นี่ก็ไม่มาจองไว้แต่ว่านี่ จ้ะ คือมาจองไว้แต่ยังไม่ทันใหญ่อะเนาะ เสร็จยาดาวยาดาวเก็บให้เด้อ ยาดาวเก็บให้ก่อนใครไม่มาขวางไว้ มันใหญ่แล้วเนาะเดี๋ยวมันเฒ่า <laughs> แต่กระทายข้างหลัง แตกพี่น้องเห็นไว้เก่งกวางกิน เอาอันแต่ไม่แตกเนาะจ้ะเนาะ งามอยู่จ้ะขาเหียนๆแต่ก็งามพอได้กินได้นั่นอยู่ เฮ็ดหายากเอ้ยนอร์เวย์ทางเหนือปีนี้ นอกจากเฮ็ด เอ เฮ็ดไอไอไอ หน้าแรงหน้างัวหลายโพดแต่มันก็ถึงเวลาบานเมื่อแหละ เสียงเครื่องบินหน่อย แล้วเห็นดอกนี้ใหญ่อยู่จ้ะ ใหญ่อยู่เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่ในลืบนี่จ้ะ ก็อุตส่าห์แอบเขาอยู่รอย่าดาว ก็อุตส่าห์แอบเขาอยู่รอรอเออเขาอยู่รอย่าดาวก็เอาสักเกาะเท่านั้นจ้ะเนาะ มีดอกน้อยๆอยู่แต่ไม่เอาเอาคัดเอา ดอกพอเอาได้จ้ะ นี่ดอกใหญ่คัน ก็แอบเข้าไว้ รอย่าดาวมาวันนั้นเนาะ ย่าดาวมารับแล้วทีนี้ นี่ดอกน้อยๆนะจ้ะ มือเปียกใส่ถุงมือได้แล้วก็ ตอกกล่องยากยากจ้ะพี่น้อง มือเปียกแล้วก็ใส่ถุงมือหลายชั้น ไม่ใส่หลายชั้นก็ หนาวจ้ะอากาศมันเย็นโอ้หน่อย ก็เล่มไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละจ้ะ โอ้แล้วก็เหยียบมาสาดเลย กี่เหยียบมันจะเกาะน้อยๆหน่อยแล้ววะนี่ เหยียบมันตีน้อยอยู่เลยตา ไม่ทันคัก เอาได้เยอะ แล้วก็เหยียบแล้วก็ปิดไว้ทีนี้ เสียงเครื่องบินหน่อยก็ได้หลังแล้วไปไปแล้วก็กลับ ว่าจะนั่งกินข้าวไม่เห็นจ้ะ อุ้ยขาด ดอกนึงจ้ะได้ดอกเดียว โอ้ย ไปไหนก็เจอตลอดคนก็ลอยก็คนเดินจ้ะ สวนกันเลยทั้งคนทั้งหมา ทั้งสัตว์ เก้งกวางจ้ะ แต่เก้งกวางไม่เจอแล้วก็นี่เจอตลอด แต่คนก็หมาเนี่ยระเบิกเลย ทั้งร้อยคนทั้งร้อยหมาจูงหมามาเห็นให้เห็นด้วย โอ้คักคักกับปีนี้พี่น้อง เฮ็ดมันนี่มีดาแล้วจ้ะ เฮ็ดมันหายากดาแล้วปีนี้ หาแล้วก็ปิดไว้ดอกจ้ะ นี่มันฝนก็ตกดีดีดอก นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะดอกนึง นี่อีกดอกสองดอกน้อย เอ้ย ดอกเข้าไปแล้วแตก นี่จ้ะ อยู่ลึกๆแล้วเห็นดอกนี่มาเนี่ย ก็เหลือตาก็อย่างนี้แหละพี่น้อง เก็บเห็ด <laughs> เหลือตาก็จะ ใส่ตะกร้าก่อน เดี๋ยวจะให้คุณปู่นั่งตัดขาเป็นหมู ตกเสียงใจนกเมื่อกี้ ปิดไว้ ดอกไม้มันจะได้ใหญ่ ดอกนี้คือจะใหญ่คัก โอ้ดอกงามอยู่ดอกนี้ งามคักเลย ปิดไว้ นี่เห็ด คิดว่าหนังไก่หนังแกะจ้ะ ดอกนั้นมีดอกเดียว งามอยู่จ้ะ ใส่ไป เอาปิดไว้อันนี้ เอายากอยู่จ้ะ ยากนะจ๊ะเนาะ ยากแต่ก็ไม่เกินความสามารถจ้ะเอาจังได ยังแต่เฮ็ดหายากอยู่ ได้แค่ไหนแค่นั้นแหละ ดอกหน่อย สองดอก ขาใหญ่อยู่จ้ะ มียาดาวเหยียบมาไปแล้วนี่ โอ้ยยังยังโอ้ย ยังยังยังโอ้ยเหยียบแล้วไม่เหลือ <laughs> เหยียบลงมาเลย สามดอก ลูกเห็นไปแล้วตรงอีกเดียว ก็ ปิดไว้กันจ้ะ ปิดไว้โอ้ยปิดไว้แล้วเหยียบทับเห็นแล้วพร้อม มันจะเอายาปิดให้เห็นเห็ดอีก โอ้ยดอกใหญ่ ถูกตกดอกน้อยดอกน้อยนี่ดอกใหญ่ นี่จ้ะพี่น้อง นี่ นี่จ้ะแล้วก็ไปนู่นหุ่นไปนู่นไปนู่นจ้ะหุ่นค่อยๆเก็บไปเอา หลายดอกคันอยู่ นี่ดอกน้อย นี่ดอกน้อยมันปิดไว้ ตกที่เหยียบนี่แหละ นี่จ้ะ ปิดไว้ นี่ นี่ดอก นี่ดอกเน่ามัน นี่นี่โกนี่อันนี้ก็ โอ้ยเดี๋ยวเต็มตะกร้าได้ ไปหาปู จ้ะ อยู่ในโกลึกๆ นี่จ้ะ เฮ็ดขึ้นใหม่ นี่กลุ่มนี้ ขึ้นใหม่ๆเลยจ้ะ ย่าก็ใส่ตะกร้าไว้แล้วก็ให้ปู่ตัดดินรอดเป็นจุดๆไปจะให้แกได้นั่งเป็นหมู่แต่ดาว เพราะมันมืดตา ไปต่อจ้ะ ชวนพี่น้องไปต่อแต่เห็นอยู่ก็ตะกร้านี่แหละจ้ะ <laughs> ตกตะกร้าเลย จ้ะ ดอกท่านใหญ่แต่ก็เอา มันท่านใหญ่ด้วยจ้ะ ถูกแล้วก็เอาซะ ขายาวอยู่ นี่มันปิดไว้มันน้อยโพด นี่จ้ะ สี่ดอก ดอกน้อยก็มีจ้ะ ขัดเอา เอาดอกพอเอาได้นะจ๊ะเนาะ ได้ดอกสองดอก <laughs> อันนี้ถอนเฮ็ดอื่นเดี๋ยวจ้ะนี่ นี่อีกดอกนึงนี่ นี่จ้ะเดี๋ยวใส่ตะกร้าก่อน ดอกน้อยก็ปิดไว้ นี่ดอกน้อยดูจ้ะ โอ้ยถูกแล้วนี่น้อยพูด ปิดไว้ ดอกนี้ อีกจ้ะ อยู่ลึกๆ หายากกว่าทองทองจ้ะ ดอกน้อยเขา ไม่น้อยไม่น้อย เอาได้เยอะ ปิดไว้นู่น ไม่น้อยพูด จ้ะร้อยก็เอาดอกใหญ่ไปแล้ว ตะปุตะปิไปแล้ว ยายดาวก็คัดเอาดอกน้อยจ้ะ คัดพอได้คัดได้เยอะ โอ้ยดอกน่ะเต็มเลยนี่ เอาซะดอกนี้ <laughs> คนก็ปิดไฟอันนี้ เอาอันนี้ เอาถ้าแค่พกพัดไตจ้ะ ก็ปิดไฟมันพวกนี้ก็ทิ้งไว้นี่มันปิดไม่ได้ไม่มีไอปิด พี่น้องเห็นไหมจ๊ะ ดอกหนึ่งจนบานแล้วที่ขึ้นตะนานแหละ ไม่มีใครเห็น นี่กินบานกินกิโลแหละ จ้ะ สองดอกหน่อย จ้ะ จนจะโรย มันจะแอบเก็บเห็ดอยู่ ได้เห็ดละท่า ให้เต่าเห็นเขาทิ้งเถอะ นี่จ้ะย่าดาวก็มาเก็บตรงนี้ จ้ะ ไอ้ยา
Jeg fant ikke.
ฮะ
Jeg fant ikke.
อือหือ ฉันไปเฟรง <laughs> มามาไล่ฟังมาละโอ้ได้สี่ดอกฉันเก็บได้สี่ดอกฉัน เห็นสี่ดอกแล้วติดยาพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ นี่จ้ะเก็บไปสี่ดอกไปแล้ว <laughs> ยาดามาเล่มซ้ำ จ้ะว่าแตกเลยนี่ เลยนี่กำลังทับ พี่น้องเป็นฟ้าคันดูซิเตอร์พลุกกันได้ นี่ ให้ปู่มาเก็บจ้ะ คันดูซิเตอร์พลุกกันได้ เราก็สิเทอันนี้มาให้แกพร้อมจ้ะ Sitta här, vet du vad? Hör du? Ni plocka ocksåนะ Fin. ที่ปูนั่งเก็บจ้ะ Ser du? Plukke og klippe begge to. Ser du fin i ikke plukke enda. Kan du peke for jeg sikkert nej.
Om jeg kan.
Peke for ikke plukke enda. Vet du, to prat. Og andre prat K E. Ja, riktig. Okej. Jeg går videre.
พี่น้องคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เด้อจะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม
เขาชี้จุด
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกกดการติดตามและรับชมจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณจ้าสวัสดีจ้า